สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของการอ่านไพ่ สร้างแรงบันดาลใจให้มีกำลังกายกำลังใจ พร้อมเดินบนเส้นทางชีวิตอย่างมีความสุข และเดินไปสู่ประตูแห่งความมั่นคงมั่งคั่ง และสู่ประตูของความสำเร็จในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty นะคะ ขอบคุณมาก วันนี้ Aunty จะมาคุยในหัวข้อว่า ปาฏิหาริย์นี้เป็นของคุณ คุณคู่ควรกับปาฏิหาริย์นี้ที่มันจะเกิดขึ้นในเร็ววัน แล้วเรามาดูกันนะคะว่าปาฏิหาริย์นี้ของคุณคืออะไร ขอเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าไปทำอะไรกันมาบ้าง มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ที่ผ่านมานะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ การดูคลิปนี้อาจจะตรงทั้งหมดตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ ฟังเพลินๆ อาจจะมีข้อคิดบางอย่างที่ทำให้คุณได้เกิดไอเดีย เกิดแรงบันดาลใจ เกิดการสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาได้นะคะ มาดูกันนะ ใบแรก สามถ้วย ใบที่สอง ว้า หกไม้เท้า ความสำเร็จ นี่ไง การร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ทำให้ประสบความสำเร็จ ปาฏิหาริย์ก็ย่อมเกิดขึ้นกับพวกคุณแน่ๆ ความสำเร็จ สู่เส้นทางความสำเร็จ เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ เจ็ดไม้เท้า ไพ่ใบนี้ พลังงานของคนบางคนทำอะไรสำเร็จแล้ว โปรเจกต์สำเร็จ การทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะทีมเวิร์ก ทำให้เกิดต้องมีการเฉลิมฉลองชัยกัน เพราะงานประสบความสำเร็จมากๆ ด้วยความที่เป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ สองใบนี้เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆ และยังไม่หยุดค่ะ พวกคุณก็จะยังไม่หยุด ไม่หยุดการเดินหาเป้าหมายของพวกคุณกัน พลังงานของการมุ่งมั่น ทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เดินบนเส้นทางอย่างอุตสาหะวิริยะพยายาม เพื่อให้บรรลุซึ่งเป้าหมาย เป็นพลังงานที่ดีมากเลยค่ะ ส่วนไพ่ใต้สำรับนี้ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ยอมให้สิ่งไม่ดีใดๆจะผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวเอง ไม่อนุญาตให้พลังงานลบเข้ามาในตัวเอง เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ พลังงานของพวกคุณก็ประมาณนี้นะ ต่อไป เราจะมาดูกันว่า ปาฏิหาริย์นี้ที่เป็นของคุณคืออะไร ด้วยไพ่นี้นะ ปาฏิหาริย์นี้ที่เป็นของคุณคืออะไร ไพ่ใบนี้อยากหล่น สวยงามมากเลยค่ะ ไพ่แห่งชัยชนะมาก่อนเลย มาค่ะ เรามาดูกันต่อนะ อิสระในการทำงาน อิสระในการใช้ชีวิต โอเค ไปต่อไป ควีนไม้เท้า คุณเป็นคนที่เก่งค่ะ ปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับก็คือความมีชัย ปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่ง น่าจะมีใครสักคนติดต่อเรื่องงานทางต่างประเทศอยู่หรือเปล่าคะ จะได้ไปต่างประเทศนะ ไปแบบปาฏิหาริย์แบบงงๆเลยล่ะ อยู่ๆก็จะได้ไปเฉยเลย โชคดีจัง ปาฏิหาริย์ของคุณก็คือ ความสำเร็จ ความสุขสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง ฉลาด รอบคอบ ละเอียด มีความพยายามมานะอุตสาหะอย่างมากๆ ด้วยพลังงานตัวตนของคุณก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ของราชินีไม้เท้า จึงทำให้คุณ พบกับความสำเร็จ ด้าน การงาน การเงิน ความรัก อาจจะมีบางคนจะได้แต่งงานนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ไป งานแต่งงานมา แล้วก็ได้ คนที่มีคู่อาจจะจับมือกันแต่งงานในเร็ววันนี้นะ ปาฏิหาริย์อีกอย่างก็คือ คุณจะได้พบกับความอิสระภาพ ความอิสระในการใช้ชีวิต ความอิสระในการทำงาน เพราะคุณเก่งค่ะ หัวหน้างาน มั่นใจในความเป็นคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเสนอผลงานใดๆ เขาจะเชื่อใจคุณและไว้ใจคุณและให้อิสระ ในงานนั้นๆกับคุณ ใครบางคน อาจจะได้ติดต่อกำลังติดต่อทำวีซ่าไปต่างประเทศอยู่ก็ได้นะ คุณจะผ่านนะคะ ปาฏิหาริย์นี้จะช่วยให้คุณ ทำวีซ่าผ่านและไปต่างประเทศอย่างมีความสุข ไปต่างประเทศเพื่อต่อยอดธุรกิจ การงาน เพื่อต่อยอดการศึกษาของคุณ คุณจะได้ไปในเร็วๆวันนี้นะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าไพ่พันตาจะแนะนำอะไรคุณอีกนะ จะบอกว่ามีปาฏิหาริย์อะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ ดีมากเลยค่ะ พลังงานวันนี้ พลังงานของคนเก่ง คนมีความพยายามอุตสาหะ คนที่ไม่ย่อท้อ จากไพ่ตัวตน Chariot ของคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อมากๆ คุณสู้สู้ยิบตาเลย คุณเก่งมาก มาดูค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่พันตาบอกว่าเก็บออม คุณร่ำรวยแล้ว คุณกำลังจะร่ำรวยแล้วค่ะ ของขวัญ เดียวดายคืออะไร คุณไม่เดียวดายแล้ว คุณมีความสุขมากเลยด้วยไพ่นี้ ไพ่สี่ไม้เท้า คุณไม่เดียวดายหรอกค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองอยู่ตัวคนเดียวในโลกนะ อาจจะมีความคิดแทรกๆเข้ามาเนาะ ความรู้สึกว่าโอ้ยฉันอยู่คนเดียวในโลกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะ กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งคืออะไร โดนบูลลี่เหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมาก บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้ง ถูกบูลลี่เนาะ บางคนอาจจะรู้สึกเดียวดาย ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณไม่ได้เดียวดายค่ะ ปาฏิหาริย์จะมอบของขวัญ ลบความเดียวดายให้คุณ จะไม่มีใครมาบูลลี่คุณอีกแล้ว ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นแน่ๆ คุณเตรียมรับได้เลยนะคะ ความเดียวดาย ความเห็นว่ารู้สึกว่าตัวเองเหงาอยู่คนเดียวไม่มีแล้ว มันจบแล้วค่ะ ต่อไปนี้ คุณจะอยู่ในภาวะของการที่สบายๆ ไม่ต้องกังวลใดๆอีกแล้ว เพราะคุณมีอิสระในการใช้ชีวิต แล้วมาดูกันต่อนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะให้กำลังใจอะไรคุณบ้างนะ กับปาฏิหาริย์อันนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะทำให้คุณพบความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มาดูกันค่ะ นางฟ้าบอกว่า take action ค่ะ ทำต่อค่ะ ทำต่อไป ความที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยันทำงาน ทำต่อไปค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง คุณจะได้คำตอบ สัญชาติตัวเองคือ ใช่ค่ะ yes ปาฏิหาริย์นี้ที่เป็นของคุณคือ คุณจะพบกับความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และความมีอิสระในการใช้ชีวิตของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ